สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเดินสายไฟบนเพจกันนะครับ วันนี้อุปกรณ์ที่เราต้องใช้คือเป็นเพจไฟนะครับ เพจไฟสาย AUX สวิตช์สำหรับไฟ LED ในตู้นะครับ จอดิจิตอล DC Charger สวิตช์โยกทองนะครับ เป็นสวิตช์ใหญ่นะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ส่วนวันนี้จะพาเพื่อนมาเดินสายไฟที่อยู่ใต้เพจนะครับ มีเพื่อนสอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเพจไฟนะครับเพจไฟหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกสีขาวนะครับ หรือว่าจะเป็นสีใสก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกมาใช้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนเดินสายไฟบนเพจ โดยมีวัดแบตแบบจอดิจิตอลนะครับ โอเคครับ ไปเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวขอติดตั้งอุปกรณ์บนเพจก่อนนะครับ แล้วเราจะมาเดินสายไฟกันนะครับ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์โยก จอดิจิตอล DC Charger สวิตช์หลอดไฟ LED นะครับ อันนี้ก็จะเป็น AUX AUX เราจะใส่ทีหลังนะครับ ใส่ทีหลังได้ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ยุ่งกับใครอยู่แล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นสายไฟบวกเข้าสวิตช์นะครับ ใส่ตะกั่วไว้นิดนึงนะครับ ผมจะใส่สายไฟบวกไว้2เส้นนะครับ เส้นหนึ่งจะไปแบตเตอรี่ และก็เส้นหนึ่งจะไปเข้าที่สวิตช์นะครับ นี่นะครับเพื่อนสายไฟบวกของเราจะมี2เส้นนะ ใส่ท่อหดไว้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆเราจะเดินมาแบบนี้นะ เรามาขึ้นที่สวิตช์นี้นะครับ พอเราได้ระยะเสร็จแล้วเราก็ตัดนะ ตัดเสร็จแล้วปอกสายครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตะกั่วไว้หน่อยนะครับ ที่สวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์ตรงนี้เป็นสวิตช์ฝั่ง off นะครับเพื่อนๆสายไฟบวกของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดสายโดยการใช้กาวร้อนนะครับ ยึดสายไว้นะ ยึดสายไว้แบบนี้ครับเพื่อนๆต่อไปนะครับจะเป็นสายไฟบวกนะครับเพื่อนๆ จะเป็นสายไฟบวกที่ไปเข้าแอมป์นะครับ ผมจะเดินสายไว้2เส้นจากสวิตช์ on นะครับ เพื่อที่จะเข้าที่แอมป์1เส้น แล้วก็ไปที่ step down 1เส้นนะครับ step down นี่คือจะเป็นตัวจ่ายไฟให้ตัว LED นะครับตู้ตัวนี้จะมี LED ด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายไฟไปแอมป์นะ ใส่ตะกั่วให้เขาเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อนๆต่อไปเป็นสายไฟบวกของจอดิจิตอลนะครับ เติมตะกั่วไว้หน่อยนึงครับ สายไฟบวกของจอดิจิตอลนะครับเราจะเข้าที่สวิตช์ on นะครับสวิตช์ฝั่ง on ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวของไฟที่จะไปแอมนะครับนี่นะครับ ส่วนกาวเราจะพ่วงกับตัวนี้นะครับเพื่อนๆ กาวผมจะเดินไว้2เส้นนะครับเส้นหนึ่งจะเป็นของจอดิจิตอลนะครับและอีกเส้นหนึ่งผมจะเดินไปที่ step down นะเส้นนี้ไป step down นะครับนี่นะครับ2เส้นนะครับ เดินไว้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก ก็จะเป็นแบบนี้ครับ กาวร้อนก็มันแห้งช้ามากเลยครับกาวร้อนเนี่ยมันติดช้ามากเลย เพื่อนๆมียี่ห้อไหนแนะนำบ้างครับส่วนที่ผมใช้มาที่ผมใช้อยู่นี่มันติดช้าจริงๆครับ จัดสายให้เป็นระเบียบครับเพื่อนๆส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ท่อหดนะครับเพื่อนๆเราจะไม่ทิ้งไว้อย่างนี้นะเพื่อความเรียบร้อยนะครับ เราก็จะวัดแล้วตัดไว้นะครับ เราก็เตรียมกาวมาอีก2เส้นครับเส้นหนึ่งไปแอมเส้นหนึ่งไปแบตก็จะเป็นทั้งหมด3เส้นนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด3เส้น ที่จะเข้ากาวตรงจุดนี้นะครับตรง DC นะ เติมตะกั่วไว้ครับ แล้วก็ตะกั่วตรงนี้ครับ เราก็ผัดกีลงไปครับ เลื่อนท่อหดที่เราใส่ไว้นะครับ นี่นะครับ สองเส้นนี้จะไปแบบนะครับ ส่วนเส้นนี้จะไปที่แอม นี่นะครับตัวนี้ไปที่แอม จะเดินกลับไปเหมือนเดิม สองตัวนี้เข้าที่แอมนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ไป step down สองเส้นนี้นะครับตัวนี้ไปที่แบตก็เกือบจะเสร็จแล้วครับ เราก็มาใส่ท่อหดที่เหลือกันนะครับ ต่อไปเป็นขั้ว XT60 ตัวเมียนะครับเพื่อที่จะใส่กับแบตเตอรี่ที่เป็นตัวผู้นะ ต่อไปเป็นขั้ว XT60 นะครับ ดูขั้วลบขั้วบวกดีๆนะครับ ตัวเขาจะมีเครื่องหมายบวกลบบอกอยู่นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับของขั้ว XT60 เก็บสายซะหน่อยครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าไฟจากแบตเตอรี่ของเรานะครับ จะสามารถเปิดจอได้หรือยังนะครับ มาแล้วครับเพื่อนๆ เซตที่ฟอสเฟตนะครับ โหมดที่ 3 ตัว F นะครับ กดไปที่ อันนี้เราแบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่ 6S นะครับ กดที่ 6 กดเซต1ครั้ง เห็นไหมครับเพื่อนๆ แบตเตอรี่ของเราก็จะเป็น 20 โวลต์นะครับ ที่เราชาร์จไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้ง low high กันนะครับ ตัวนี้เป็น low นะครับ low เราจะตั้งไว้ที่ 18.5 นะครับ 18 กดแช่ไว้ เปลี่ยนตำแหน่ง กดไป 5 ครั้ง กดแช่เพื่อเปลี่ยนตำแหน่ง ตัวนี้เรา High นี่เราจะตั้งไว้ที่ 20 โวลต์นะครับเพื่อนๆ 20 โวลต์ โอเคนะครับ นี่ครับ เราจะได้แบบนี้นะครับ กดเซตไป นี่ครับ คราวนี้ขีดของแบตเตอรี่ที่อยู่ในนี้นะครับ จะหมดตามที่เราดูตรงนี้นะ แบตเตอรี่เหลือ 2 ขีดเราก็ทำการชาร์จได้เลยนะครับ นี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่จากตัวนี้นะครับเพื่อน นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของเดินสายใต้เพจนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ สายใต้เพจก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนต่อไปก็จะเป็นการเดินสายหลอด LED นะหลอด LED ใต้เพจนะครับ ขอเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้ขอเดินสายไฟไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงฝากเพื่อนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ คลิปต่อไปเราไปเดินหลอด LED กันนะครับ ใต้เพจเนาะ จะได้มีไฟสวยๆกันนะครับ ครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ การติดตั้งหลอด LED ใต้เพจนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ